จะพาชม ต้นสะเดา ที่ปลูกไว้ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพาะเม็ดมาปลูกก็ประมาณ 200 ต้นได้ สะเดาหมดเลยนะครับโซนนี้เป็นสะเดา
สะเดาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็โตเร็ว ไม้ทำวงกบประตูหน้าต่างได้ด้วย
ต้นโตมากนะครับต้นตรง
นอกจากต้นเขาที่เป็นเนื้อไม้แข็งแล้วนะครับ ใบเขายังเป็น ยาสำหรับฆ่าแมลงได้ด้วย ฉีดพ่นได้นะครับ เอาไปหมัก
ฝั่งนี้จะเป็น ไม้ป่านะครับ
เราจะปลูกผสมผสานปนกันไปเลยนะครับ รวมกับไม้ป่าด้วย
ต้นใหญ่มากนะครับ ปลูกตั้งแต่เล็กๆเพาะเม็ดนะครับ นี่จะเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับรก แล้วก็ต้นไม้เยอะมาก ต้องมาทำการตัดสางก่อนถึงสามารถเข้าได้ นะครับก็จะเข้าไปข้างในก็จะเจอ มะม่วงนะครับแล้วก็สตอก็จะปลูกอยู่ด้านใน ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างต้นไม้ไม้ผลไม้กินได้ไม้ป่ารวมๆกันครับต้นที่โต ตอนแรกกะว่าปลูกเผื่อไว้ว่าถ้าตาย ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่พอเป็นจริงแล้วนะครับ ปลูกติดๆกันรอดหมดทุกต้นเลย ก็เลยสูงใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยไว้นะครับ